มาตีกันรถเอาเอาเอา เอาเอา
สองรอบนะ
เอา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 เจ็บเจ็บอันนี้เจ็บของเจ็บ มาก็เจ็บไปต่อยน้องก็อย่างแรงเลย ดูตาม เอาเอา
สู้แรงไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ช่วยเอามา
ไม่ต้อง ไม่ต้อง
เดี๋ยวแม่ช่วย
ไม่ต้อง
ไงเดี๋ยวแม่ช่วยนั่นน่ะตีน้องโอ้โหเลย
ไม่ต้อง
นั่นนั่น เอายมยมยมเดี๋ยวก็ยุมหัวนะ เดี๋ยวแม่ยุมหัวให้มา เดี๋ยวแม่ยุมหัวพี่มาให้
เฮ้ย
เอาเลย เดี๋ยวแม่ยุมหัวพี่มาให้เอาไหม เอ้ย
โอ้ย
โอ้ ว้าว
ก็มันต่อยหนูแรงเองอ่ะ
จ้าไอพี่มาร์กอะ เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป อืม ปุ่นนะ เออเอา <laughs> พอได้ยังเนี่ย
เฮ้ย อยากต่อยหนูเอง
พอพอพี่มาร์กอะต่อยน้องเกิน แม่ซัดก่อนแม่ซัดก็ ผัวผัว ผัวผัว
ไม่เหยียบแล้ว
ซัดน้องซัดโห
มันสู้แรงหนูไม่ไหวหรอก
เป็นไง โดนส้นตีนเข้าไป
เดี๋ยวมันจะเจอตีหนู
เออมันจะจับหำมาที่ที่นี่ แน่แน่
เอา
พอ แน่นั่นจุดจุด เอาเอาเข้าไป เดี๋ยวแม่ช่วยเอา พอแล้วพี่มัก พอเหมยเหมยพอ
ไม่เห็นเจ็บแล้วจะเออไหม ไม่เห็นเจ็บ ก็มันไม่เจ็บอะมันมันอยากเอออะเออ
พอ
ก็พอสิห่วย เหนื่อยนะ
อย่า